เฮ้ยมันเป็นหยังลูกเขานั่นละ
เย้ลูกเราใกล้จะคลอดแล้วลูกเขาลูกเขา
ลูกเขาทั้งเบิดลูกเขาทั้งเบิดเออ
ลูกเราลูกเรา
เออ นี่ลูกเขาลูกเขานี่ลูกเขาเนี่ยละลูกเขาเนี่ยละ
เอา
โอ้เป็นยังไงเนาะทีรักลูกเขาเป็นยังไงแน่เจ็บท้องบ่มื้อนี่
บ่
ดิ้นบ่ดิ้นบ่
ดิ้นเก่งค่ะ
อ๋อดิ้นเก่งเนาะโอ้ยกำลังใหญ่เลยเนาะนี่
ค่ะ
จักเดือนแล้วนะ
หกเดือน
โอ้ยสุดยอดมันต้องยังเสียละแสดงว่าเนี่ยนี่มันโอ้ยกำลังฟิตเลยเนี่ยอายุหลายกันจริงนะแต่สามารถที่ที่หลาดมีลูกได้เนี่ยมันธรรมดาเลยเนี่ยเบิกดูแลลูกเขาดีๆเด้อลูกเขาโอ้ยยังไง ดีใจปะเนี่ยละเขาเรียกว่าแอบแซบ จนได้น้องนะ
เป็นยังไงที่รักลูกเราอ่ะ
เอา
แข็งแรงดีค่ะ
แข็งแรงดีอยู่เนาะเป็นยังไงที่ไปขอวันนั้นเอาเงินที่พอให้ใช้โอเคไหม
โอเค
ลูกมึงฟัง
กับผมยืมเงินเฮียเดี๋ยวมาให้นี่แหละน้องออย
เอาบอก
เป็นไงลูกเราอ่ะ
แข็งแรง
แข็งแรงเนาะ นี่เป็นหกเดือนแล้วใช่ไหม
หกเดือน
ตั้งชื่อแล้วใช่ไหม
ยัง ยังไม่ได้ตั้งเลย
มีตั้งชื่ออะไร ชื่ออะไร
ของกูอ่ะ
หยองเบาดอน
เออ
เป็นอะไร
แต่ยอง
หยองดอน
ยองดอน อ่ายองดอนก็ได้ยองดอน
หยองดอนหยองดอนหยองดอนเนาะ
มึงที่หลังกูบ่แม่นบ่ กู ก่อนมึงเด้
อ๋อเฮียก่อน
เออ
ผมทีหลังผมนำ
เอาบ่
อ่าผมใหญ่กว่าไงเฮียลงหน่อยเอา
อ้าว เป็นไงที่รัก
ไปอีกแล้ว
โอ้ย ท้องลูกโตแล้วด้วยนี่ไหนขอฟังเสียงหน่อย
กูเออีก บอกกูเอ
โอ้ย
มันได้ไปกับเฮาอยู่บ่
ลูกดิ้น
แม่นสิไปน้ำกันละมื้อนั้น
ไป
ค่ะดิ้นเก่งแรง
ไปตอนไหนวะ
กี่เดือนแล้วจ๊ะ
มันไปตอนไหน
หกเดือน
หกเดือนแล้ว อีกสามเดือนก็ได้เป็นพ่อคนแล้วไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
หมอเขานัด
หมอ
หมออย่าง
นัดไปไหน
นัดไปแต่ไปตรวจบัตรไงเอาไปน้ำกันตีมื้อหนึ่ง
นี่มันตอนไหนวะ
ไปน้ำกันแมันบ่
กู กูแล้วกับมึง
แล้วก็
แล้วบักเอตอนแรงมึงตอนคืนบ่แต่ว่าตีห้าตีห้า
ตอนขึ้นบ่ ตีห้า โอ้โห
อันนานานาทีสุดท้ายมูแล้วล่ะหนึ่งสองสามสี่
ดี
เฮ้ยมันเป็นหยังลูกเขานั่นละ
เย้ลูกเราใกล้จะคลอดแล้วลูกเราลูกเรา
ลูกเขาลูกเขาทั้งเบิดเออ
ลูกเราลูกเรา
เออ นี่ลูกเขาลูกเขานี่ลูกเขาเนี่ยละลูกเขาเนี่ยละ
เอายัง
อย่างอีก
ยัง
ลูกเขาจังไหนดูนี่
เป็นหยัง
เป็นยัง
เมียข่อยได้นี่
โอ้ยเมียจังได้
เมียมึงก็ยาแล้วลูกกู
เออ
จำได้ไหมเมื่อคืนนั้นน่ะ คุณเมาใช่ไหม
ขึ้นซะอีกวันนี่
ฝากเมียผมหน่อยวันนั้นน่ะใช่ไหมใช่ไหมเออ
เออ เมื่อนั้นมึงออกไป
ฝากเมียผมหน่อยน่ะ
เมื่อนั้นมึงออกจากห้องแปดโมง
เออ
อ่า
บางนี่ออกอะไร
ไป
เด้อไปใส่กับไป เอาเอาเอา ไปบ่ได้แล้ว น้ำมันน้ำไปบ่ได้ ไปบ่ได้ อะไรกัน เขาซื้อเนาะไปไปเมื่อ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 อันนี้ก็มานั่งนี่เขาลูกของเราของเราอยู่นี่แหละ ไปไปไป
เย้
เย้ พอแล้ว ไปวัดหัวไปเลยต้องแพ้หนาเจ้า